ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนดรอยนะคะปิยากรพรพรหมค่ะ หมายเลข 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปันปันนะคะ ภูมิธาดาสุวัฒนาค่ะ หมายเลข 30 ค่ะ
พูดถึงความรู้สึกหน่อยหลังจากประกาศผล30คนแล้วเรารู้สึกอย่างไรบ้างยังไงบ้าง
หนูดีใจมาก เพราะว่าครั้งนี้หนูมา 3 ครั้งแล้ว คือหนูไม่เคยผ่านเข้ารอบเลยแต่หนูก็ขยันมาออดิชั่นด้วย และครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่หนูจะสามารถประกวดได้อายุ 29 แล้วค่ะ ก็เข้าปีสุดท้ายก็ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายหนูทำโอกาสนี้ให้เต็มที่เลยค่ะ
สำหรับปันปันนะคะปันปันตื่นเต้นเหมือนกันเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกในวงการนางงาม ก็รู้สึกว่าได้ break the ice ตัวเองได้มาหนึ่งขั้น แล้วก็จะเป็นครั้งแรกแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เห็นตอนที่อยู่บนเวทีเห็นบอกว่า ถ้ามีครีมหนูไปขอเหล็กตอน
เดี๋ยวจะวิ่งไปหาหมอแล้วดัดทีละอันเลยค่ะ
เออ
สุดท้ายมาขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ค่ะสำหรับ Android นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครู Android ด้วยนะคะฝากติดตามทางช่อง TikTok นะคะครู Android แล้วก็ Instagram android_and ค่ะ
สำหรับปันปันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามได้ทางช่องทาง IG นะคะ _panpan_ หารแล้วก็ 2003 ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ
เออบอกมือให้กล้องเลยค่ะ เออขอบ